อ่ะมากันที่คำถามต่อมานะครับเป็นมะเร็งปากมดลูกสามารถที่จะมีบุตรและมีเพศสัมพันธ์ได้หรือไม่หรือควรหยุดทุกอย่างไม่ควรคิดที่จะมีสักอย่าง
ก็ต้องขึ้นกับระยะนะครับเพราะว่ามะเร็งปากมดลูกเนี่ยต้องบอกเลยมันมีระยะหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่
ครับ
ถ้าเริ่มเป็นนะครับเช่นมีรอยโรคผิดปกตินะครับเซลล์ยังไม่กินลึกมากนะครับยังไม่เข้าสู่ระยะที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็อาจจะยังมีเพศสัมพันธ์ได้เพราะว่าส่วนใหญ่ทางการแพทย์เราก็จะฝานเอาบริเวณเซลล์ที่ผิดปกติเนี่ยออก
เอาออกไปครับ
แต่ถ้าเริ่มเป็นระยะหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะลุกลามไปเป็นระยะสองต้นๆเนี่ยการผ่าตัดก็คือยกออกหมดเลยนะครับก็คือ
ก็คืออย่างที่เคยได้ยินยกมดลูกอะนะฮะ
มดลูกปากมดลูกรังไข่อะไรพวกนี้จะยกออกหมดเลยลอกต่อมน้ำเหลืองออกพวกนี้ก็ยังคงมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับเพราะว่ายังมีช่องคลอดอยู่
ครับ ครับ
แต่ถ้าสามสี่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าสามสี่เนี่ย บางครั้งเนี่ยมันจะต้องมีการฉายแสงฝังแร่
อืม
ซึ่งการฝังแร่ก็คือการฝังเข้าไปในช่องคลอดนะครับอาจจะทำให้เกิดการช่องคลอดอักเสบมีเลือดออกกระปิดกระปรอยมีการอักเสบติดเชื้อในช่องคลอดได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะไหน
ครับ
นะครับเพิ่งเริ่มเป็นหรือว่ายังไม่ได้เป็นมะเร็งแต่ว่าเริ่มมีรอยโรคผิดปกติพวกนี้อาจจะยังอนุโลมให้สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติแต่ที่สำคัญคือต้องระวังนะครับว่า
ครับ
เรื่องของการติดเชื้อมะเร็งปากมดลูกเนี่ยส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัส เอช พี วี ซึ่งเกี่ยวข้องกับการมีเพศสัมพันธ์
อืมอืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจเนี่ยอย่างที่บอกนะครับการตรวจคัดกรองนะครับการมีเพศสัมพันธ์อย่างระมัดระวังหรือการฉีดวัคซีนป้องกันการติดเชื้อ เอช พี วี หรือการป้องกันมะเร็งปากมดลูกเนี่ยน่าจะเป็นการป้องกันที่ได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
อ่ะอาจารย์ครับเมื่อสักครู่นี้พออาจารย์พูดมาว่า เอช พี วี เนี่ยคนจะเข้าใจว่าอุ๊ยเป็นเฉพาะของคุณผู้หญิงหรือเปล่าทางผมเอ้งคุณแม่ผมนะก็จับผมฉีดเหมือนกัน
โอ ฉีดต้องฉีดนะครับ
ผู้ชายสามารถเป็นได้ไหมฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะครับผู้ชายก็จะเป็นมะเร็งองคชาตนะครับ
ครับ
หรืออาจจะเป็นเรื่องของหูดหงอนไก่ได้นะครับหรืออาจจะเป็นมะเร็งทวารหนักอะไรพวกนี้ได้หมดเลยเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
การฉีดเนี่ยต้องถือว่าถ้าจะลดอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงจริงนะต้องฉีดผู้ชายด้วยเพราะบางทีเชื้อเนี่ยมาจากผู้ชายนะครับ
อืม อืม
ในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนะครับหรือแม้กระทั่งสหราชอาณาจักรหรือประเทศยุโรปเนี่ยเขาจะรณรงค์ฉีดในวัยรุ่นนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ฉีดทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายด้วยเพื่อป้องกันนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นตราบใดที่มันเป็นเรื่องของโรคติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์เนี่ยถ้าป้องกันในทั้งสองเพศได้เนี่ยน่าจะดีที่สุดครับ
รับผิดชอบร่วมกันทั้งสองเพศ
ถูกต้องครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าประเทศที่เขามีการรณรงค์ฉีดทั้งผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งปากมดลูกในผู้หญิงเนี่ยจะลดลงมากเลยนะครับอย่างประเทศออสเตรเลียเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก
ครับ อืม ครับฉีดเนี่ยเท่าที่ผมจำได้คือมันจะต้องเว้นระยะฉีดสาม สามครั้งใช่ไหมฮะคุณหมอครับ
ใช่ฉีดสามเข็มนะครับ
ครับ
แล้วแต่ว่าจะเป็นชนิดสี่สายพันธุ์หรือสองสายพันธุ์นะครับถ้าเป็นสี่สายพันธุ์เข็มที่สองจะอาจจะเข็มแรกสองเดือน
ครับ
เข็มที่สามจะอาจจะเข็มแรกหกเดือนเป็นศูนย์
ครับ
สอง หกแล้วก็ทั้งสามเข็มนี่ควรจะฉีดให้ครบในระยะเวลาหนึ่งปี
อืม
แต่ถ้าอยู่ในช่วงเด็กนะครับเช่นเป็นเด็กวัยวัยรุ่นหรือว่าเป็นเด็กนักเรียนผู้หญิงผู้ชายเนี่ยอายุยังไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เก้าถึงสิบห้าเนี่ยฉีดเพียงสองเข็มห่างหกเดือนเนี่ย
อืม
ถือว่าประสิทธิภาพจะเท่าเทียมกับฉีดสามเข็มในผู้ใหญ่เลย
อ่า
แล้วก็การฉีดในเด็กเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราติดอาวุธป้องกันให้เด็กเนี่ย ตั้งแต่อายุน้อยๆนะ
ครับ
แต่ว่าก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวนี้เด็กบางคนก็นะครับแหมฉันฉีดแล้วฉันก็แหมพร้อมนะครับ
<chuckles> ไว เป็นดาวไปเลย
เออเป็นพร้อมสีพร้อมสักเป็นดาวไปอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ฉันแน่แล้วฉันมีของอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อ่ะคิดอย่างนั้นไม่ได้
มันต้องระวัง ไม่ได้
อ่า นะ
นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องสั่งสอนลูกเหมือนกันนะครับไม่ไม่ใช่ว่าแหมฉีดปุ๊บก็แหมฉันพร้อมติดสติ๊กเกอร์พร้อมเลยนะครับ
พร้อมขายติดบาร์โค้ด
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะ ก็ทุกอย่างนะครับ ถึงแม้ว่าเนี่ยเห็นไหม คุณหมอเองทีมบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยคือโรคภัยไข้เจ็บเยอะมันเยอะ
ครับ
ก็ต้องทำตามเขาเรียกว่าคือช่วยกันแหละ ถ้าเกิดบอกว่า เอช พี วี เนี่ย คือไม่ได้รวมอยู่ในบัญชีกลางที่สามารถเบิกได้ใช่ไหมฮะ
ยังครับเพราะว่าต้องบอกเลยนะครับว่ามีการเริ่มรณรงค์ฉีดให้ในเด็กผู้หญิงป ห้า นะครับแต่ว่าฉีดฉีดไปก็อย่างที่บอกนะครับจำนวนวัคซีนที่สั่งเข้ามาเนี่ยมันก็จะเริ่มขาดตลาดนะครับ
ครับ ไม่ อ่าไม่พอ
แล้วก็อย่างที่บอกถ้าจะฉีดให้ได้ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องฉีดในเด็กผู้ชายด้วย
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะเด็กผู้หญิงครับ
อ่า โอเคครับ อ่ะ ดูแลตัวเองนะครับคุณหมออาจารย์หมอเตือนแล้วนะฮะว่าไม่ใช่ว่าป้องกันทุกอย่างฉีดทุกวัคซีนมีกี่ยี่ห้อฉีดหมดแล้วจะเหมือนเป็นบาร์โค้ดว่าฉัน
ครับ
on sale ไม่ได้
ใช่ ไม่ได้เดี๋ยวจะเป็นเป็นการท้าทายไปนะครับ
เออ อย่าท้าทาย อย่าท้าทายอำนาจมืดนะฮะ
ได้ครับ